ครับสวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับคลิปนี้ตามคำขอของเพื่อนๆเพื่อนๆบอกว่าอาจารย์มีสูตรวิ่งบนหรือเปล่าวิ่งบน2ตัวนะครับ แต่สูตรนี้มันยังต้องมีข้อแก้ไขนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยมันไม่มาตามตัวเลข แต่มันจะมาตามตัวเลขที่เขาพูดกันว่า ค่าของ6ก็คือ9ค่าของ9ก็คือ6คือในรอบไหนนะครับที่สูตรนี้มันคิด ตัวเลขออกมาแล้วก็ได้9สมมุติว่าได้9ใช่ไหมครับพอได้9เนี่ยตัวกันมันก็จะมีเพิ่มอีกมา1ตัวนะครับก็คือเลข6จริงๆผมยังไม่อยากจะเอามาลงนะครับแต่ว่าเพื่อนๆอยากจะเห็นว่า สูตรวิ่งบนผมเป็นยังไง ก็คือที่ผมบอกว่าผมกำลังดูทิศทางนะครับผมกำลังดูทิศทางของตัวเลขว่าเขาจะมาแบบไหน แต่เพื่อเป็น ความรู้นะครับเกร็ดเล็กๆน้อยๆสำหรับสมาชิกในห้องสูตรคำนวณก็เอามาให้ดูกันก่อนก็ได้นะครับเอามาให้ดูกันก่อนก็คือ จะมาดูว่าทิศทางแล้วก็ตัวเลขที่น่าจะมาในงวดถัดไปนะครับเป็นตัวเลขไหน คือสูตรพวกนี้นะครับสูตรพวกนี้ก็คือสูตรตัวนี้ก็คือการคำนวณโดยใช้รางวัลที่1หลักแสน หลักแสนของรางวัลงวดที่ผ่านมานะครับเอาไปคูณ2เลยครับแล้วไปเพิ่ม1ตำแหน่ง ดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตั้งแต่งวดวันที่17เดือน1ปี2560เลยนะครับวันที่17เดือน1เป็นงวดแรกนะครับ เลขที่ออกคือ145157หลักแสนมันคือ1ใช่ไหมครับหลักแสนมันคือ1เพื่อนๆก็ดึงมาเลยครับ1แล้วก็คูณ2 2เห็นไหมครับ1คูณ2เท่ากับ2เพิ่มไปอีก1ตัวนะครับคือ3จะได้เลขวิ่งบนนะครับคือ2 3งวดถัดไปออก6 7 2เห็นไหมครับเลข2มา พอมาวันที่1เดือน2นะครับเลขที่ออกคือ054672หลักแสนคือ0 0คูณ2เท่ากับ0นับต่อไปก็คือ1จะได้ก็คือ0กับ1ในงวดถัดไปนะครับ เลขที่ออกคือ1 1 6เห็นไหมครับ1มา2ตำแหน่ง พองวดวันที่16เดือน2ปี2560นะครับเลขที่ออกคือ229116หลักแสนคือ2 2คูณ2เท่ากับ4 4แล้วเพิ่มไปก็คือ5ได้แล้วนะครับคือ4 5งวดถัดไป ผลรางวัลออก4 5 3มา2ตัวเลยครับ พองวดประจำวันที่1เดือน3ปี2560นะครับเลขที่ออกคือ978453หลักแสนก็คือเลข9 9คูณ2เท่ากับ18ไหมครับ9คูณ2เท่ากับ18 8นับต่อไปคือ9จะได้วิ่งบนแล้วนะครับคือ8 9แต่ที่ผมบอกนะครับว่าถ้าหากเลข9มาเนี่ย ก็ต้องกันด้วยเลข6นะครับตามที่หัวข้อนะครับค่า6เท่ากับ9ก็คือ9เท่ากับ6 จะได้เป็น896เลขที่ออกมาคือ863เห็นไหมครับมันมาเลขกันด้วยนะครับมันมาเลขกันด้วย896ออก863ต่อมานะครับในงวดประจำวันที่16เดือน3ปี2560เลขที่ออกคือ273863หลักแสนคือ2 2คูณ2เท่ากับ4 4นับเพิ่มไปก็คือ5จะได้ก็คือเลขวิ่งบนก็คือ4กับ5เลขที่ออกคือ785ในงวดประจำวันที่1เดือน4เลขที่ออกคือ392785หลักแสนคือ3 3คูณ2เท่ากับ6นับต่อก็คือ7 6 7เป็นวิ่งบนนะครับงวดถัดไปเลขที่ออกคือ729เห็นไหมครับถ้ามี6ก็ต้องมี9เข้าใจยังครับเพื่อนๆเข้าใจยัง คือที่ผมยังไม่เอามาออกนะครับก็คือผมอยากจะดูทิศทางของเขาแต่เผอิญว่าเพื่อนๆสมาชิกขอมาผมก็เอามาให้ดูเป็นข้อสังเกตนะครับเป็นข้อสังเกตในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดถัดไป แล้วเพื่อนๆคนไหนนะครับยังไม่ได้กด Subscribe นะครับเพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe ไว้นะครับเพราะว่ากดติดตามก็ได้เพราะว่าถ้าหากผมลงคลิปวิดีโอเนี่ยมันจะไปฟ้องกับเพื่อนๆนะครับว่าผมได้ทำการลงคลิปวิดีโอใหม่ไว้แล้ว แต่ยังไงผมก็ขอสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพราะว่าสูตรพวกนี้เป็นสูตรการคำนวณความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็น มาต่อกันเลยนะครับ งวดประจำวันที่16เดือน4นะครับออก816729นะครับ729หลักแสนก็คือ8 8คูณ2เท่ากับ16 6นับต่อก็คือ7แต่เผอิญว่าได้6ก็ต้องกันด้วย9เลยนะครับ เลขที่ออกคือ656เลข6มานะครับ ต่อมางวดประจำวันที่2เดือน5ปี2560นะครับเลขที่ออกคือ008656หลักแสนคือ0 0คูณ2เท่ากับ0 0นับต่อไปก็คือ1จะได้วิ่งบนแล้วนะครับคือ01เลขที่ออกคือ891ต่อมานะครับ งวดประจำวันที่16เดือน5ปี2560เลขที่ออกคือ454891หลักแสนคือ4 4คูณ2เท่ากับ8 8นับต่อก็คือ9เห็นไหมครับพอได้9 9มันก็คือ6ผลรางวัลออกมาคือ630นะครับ เดี๋ยวผม ทำการเขียนไว้ก่อนดีกว่านะครับ ผมทำการวงไว้แล้วนะครับวงไว้แล้วเมื่อกี้คือเลข6นะครับเลข6แล้วก็มาชุดนี้ก็เข้ามาอยู่ที่6ตัวนี้นะครับ8กับ6ต่อมานะครับต่อมางวดประจำวันที่ วันที่1เดือน6นะครับเลขที่ออกคือ053630หลักแสนคือ0นะครับหลักแสนคือ0 0คูณ2เท่ากับ0นับต่อไปก็คือ1จะได้เด่นในวิ่งบนในงวดถัดไปนะครับคือ0แล้วก็1ผลรางวัลออก142นะครับ142พองวดสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่16เดือน6ปี2560เลขที่ออกคือ943142 <coughs> เรามาดูนะครับว่ามันจะมีเลขอะไรบ้าง หลักแสนก็คือ9 9คูณ2เท่ากับ18 18นับต่อไปก็คือ9ก็คือ8 9จะเป็นเลขวิ่งบนแล้วนะครับแต่ว่าเผอิญว่างวดนี้มันมีเลข9พอมันมีเลข9เราก็ต้องเพิ่มเลข6นี่แหละครับที่ผมยังไม่เอาออกมาให้ดูเพราะว่ามันเป็นแบบนี้แหละครับแต่ว่าเพื่อนๆขอมาก็โอเคครับไม่มีปัญหาเพราะว่าผมได้เกริ่นกับเพื่อนๆไว้แล้วว่าผมมีสูตรวิ่งบนอยู่นะครับแต่ผมขอดูทิศทางแต่ว่าเพื่อนๆขอมาก็เอามาให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล <coughs> แล้วเราไปลุ้นพร้อมๆกันนะครับว่าเลข8 9 6จริงๆมันจะเป็น8กับ9นะครับ สำหรับเลขวิ่งบน8กับ9แต่เผอิญว่ามันมีเลข9เราก็ต้องเขียน6ให้มันด้วย เราไปดูพร้อมๆกันนะครับว่างวดถัดไปเนี่ยงวดประจำวันที่1เดือน7ปี2560มันจะมีเลขที่เราคิดหรือเปล่านะครับสำหรับสูตรนี้สูตรวิ่งบน แต่สูตรวิ่งบนตัวนี้มันยังไม่แน่นอนนะครับมันยังไม่แน่นอน นี่แหละครับที่ผมบอกว่ามันยังไม่แน่นอนเพราะว่ามันมาเลข9เลข9เท่ากับ6เลข6เท่ากับ9แบบนี้แหละครับ ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เดี๋ยวก็หลังจากคลิปนี้ผมก็จะมีสรุป3ตัวบนให้นะครับ สำหรับสูตรวิ่งบน สูตรทดลองนะครับสูตรทดลองแต่ว่าทดลองยังไงมันมาดีตั้งแต่งวดวันที่1เดือน2แล้วนะครับคือถ้าเอาตามสูตรเนี้ยเขายังไม่เคยพลาดเหมือนกันนะครับเขายังไม่เคยพลาดเป็นสูตรพิเศษให้แล้วกันนะครับเป็นสูตรพิเศษให้แล้วกัน สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ